ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์เหรียญกันนิดนึงนะครับ เหรียญที่เราขุดๆกันนะว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้อยู่ในสถานะคลื่นประมาณไหน แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมได้พูดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ดูซิว่าวันนี้เนี่ยมันจะถูกหรือผิดยังไง โอเค เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยครับผม ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมพีทจาก iPitch Studio Channel นะครับ Channel เนี้ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับ มาขุดเหรียญคริปโตแล้วกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอกันเลย โอเคครับก็ เหรียญขุดนะครับ เหรียญแรกเลยนะที่ขุดกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีเครื่อง ASIC นะครับออกมาแล้วนะครับ ก็คือตัว Kaspa นะครับ ใครที่เป็นสายขุดมนุษย์ขุดของการ์ดจออย่างเหมือนอย่างผมเนี่ย ตอนนี้ก็เหรียญนี้ขุดไม่ค่อยจะออกแล้วนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่ค่อยขึ้นด้วยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันสถานะคลื่นนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ มันมีอาการแบบว่าพุ่งขึ้นมานะครับจาก 0.32 นะครับ พุ่งไปที่แถว 0.4 นะครับ ซึ่งในสัปดาห์ก่อนนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปออกมาเนี่ย ผมคิดว่าตรงนี้มันควรจะต้องขึ้นนะครับ ไอ้เขียวเนี้ยก็ยังอยู่นะครับ ไอ้เขียวนี้คือที่ผม วิเคราะห์ไปในอาทิตย์ที่แล้วนะ ซึ่งมันผิดนะ <laughs> เอาเป็นว่า ผมคิดว่าตรงนี้นะ มันจะเป็นคลื่นเป็น A B C อย่างนี้ขึ้นไปนะ เลยมองว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวมันต้องขึ้นนะครับ ปรากฏว่ามันไหลนะ ไหลทะลัก ลงมาเลยนะครับ ก็ทำให้มุมมองเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งคลื่นนี้นะครับ ถ้ามองเป็นคลื่น A เนี่ย ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็น sideway ออกข้างเป็นคลื่น B นะครับ A B อย่างนี้นะครับ แล้วก็ C ลูดลงมานะครับ ถ้าเกิดมองเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ มีเหตุผลสนับสนุนไหมนะครับ ก็จะมีคลื่นในชุดเก่านะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดู ในคลื่นชุดนี้นะครับ ดู Sto ก็ได้นะครับ Sto ตรงนี้เนี่ยก็คือภาพปัจจุบันตอนนี้นะครับ มีความใกล้เคียงนะครับ ตรงนี้นะ ก็คล้ายๆกับตรงนี้ ก็ตัวนี้นะครับ อาจจะมีคลื่นอีกคลื่นนึงครับ ไหลหล่นลงมานะครับ เป็นภาพคล้ายๆตรงนี้นะครับ เหตุผลสนับสนุนอีกอันหนึ่งนะครับ ที่มองว่ามันควรจะลงต่อนะครับ RSI เนี่ยมันเกิด divergence เล็กๆนะครับเนี่ยนะ RSI มันขึ้นนะครับ แต่ราคามันไม่ขึ้นไปด้วยนะอย่างน้อยๆนะครับ มันควรจะต้องเบรก 0.044 ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันเบรก 0.044 ได้เนี่ยอันนี้ค่อยมาคุยว่ากันใหม่นะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยดูเพื่อนๆดู RSI ตัวนี้นะซึ่ง มันเป็น divergence นะครับ ก็เรียกว่าเป็น bearish divergence แหละนะครับ low higher low นะครับ แต่ว่าไอตัว RSI ทำ higher high นะครับ ก็มีหลายเหตุผลมาค่อนข้างสนับสนุนอยู่ ถ้าเป็นรูปแบบนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นสถานะคลื่น A ตัวนี้คลื่น B แล้วก็หล่นลงมาเป็นคลื่น C นะครับ ก็คือเป็น sideway ออกข้าง ในภาพใหญ่นะครับ แล้วก็เตรียมที่จะพุ่งทะยานนะครับ ไปในช่วงปลายปีเนี่ย อาจจะมีโอกาสนะที่เหรียญตัวนี้เนี่ย มาให้เราชื่นใจนะครับได้อีกหนึ่งรอบนะครับไปแถวๆโซนตรงนี้นะ 0.7 อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะลองตีแบบคร่าวๆนะครับในชุดย่อยชุดนี้นะว่า เฮ้ยมันจะลงไปแถวไหนได้บ้างนะครับถ้าผมมองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสูงสุดของในรอบคลื่น C ของคลื่น B แล้วนะครับตัวนี้นะ พูดเราจะงงๆนิดนึงนะครับโอกาสนะที่มันจะลงมาเนี่ยมีเป็นในโซนตรงนี้นะครับ 0.25 นะครับ 0.025 0. แถวๆตรงนี้นะครับผมก็ยังมองว่ามันจะลงต่อประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์เฉยๆนะครับถ้าใคร เป็นสายขุดนะครับก็คงจะต้องถือต่อไปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับตัวคาสปาผมยังมองว่าเอ้ยมันควรจะต้องลงต่อนะครับอ่ะถัดมานะครับขวัญใจสายขุดของตัวการ์ดจอผมเองเนี่ยลุ้นนะครับเพราะว่าไปขุดเหรียญนี้ไว้เยอะนะครับอารมณ์แบบว่าอย่างเซ็งนะครับร่วงลงมาซะแบบไส้แตกเลยนะครับจาก 1.3 นะไอ้นี่ลงมาเหลือ 0.4 0.3 อ่ะมันลงมาเยอะนะครับแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มีอาการแบบ break trend line เล็กๆนะครับ ทำให้เราเนี่ยใจชื้นขึ้นมาได้1เปลาะนะครับแต่ว่าพอมาวิเคราะห์ตาม ตัว dot ของ Parabolic SAR นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ทำลายไอ้ตัว dot นี้นะครับก็คือมันยังขึ้นไปไม่ถึง dot ตัวนี้นะถ้ามันจะออกแนวว่ากลับตัวนะครับมันก็ควรจะขึ้นไป ให้ถึงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยปิดแท่ง day ของเมื่อวานนี้ไปเรียบร้อยนะครับ7 โมงแล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยพอปิดปุ๊บนะครับมันพุ่งจูดขึ้นมาอีก1ขยักนะครับ ก็มีสิทธินะที่วันนี้นะอาจจะพุ่งต่อเพื่อไปปิดตัวตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็น bias ส่วนตัวนะครับทีนี้นะครับก็พอมัน break trend line แนวแบบเส้นแนวนี้มาแล้วเนี่ยมองยังไงได้บ้างนะครับจริงๆภาพใหญ่เนี่ยผมก็ยังมองคล้ายๆตัวคาสปานะครับก็อาจจะนะครับมีสิทธิ์ที่มันจะลงต่อได้นะครับตัวนี้ลงมาเป็นคลื่น A แล้วก็ขึ้นไป เป็น A B C ตรงนี้นะครับเป็นถ้าเป็น A B C อย่างนี้เนี่ยมันเป็นแบบ C fail นะครับ C failure เนี่ยก็มีโอกาสนะที่มันจะลงต่อแบบค่อนข้างลึกนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าผมได้ลองตี Fibo นี่นะครับเป็น Fibo projection นะครับก็ ถ้ามองว่าตรงนี้จุดสูงสุดแล้วนะครับมีสิทธิ์ที่จะลงไปเป้าไหนได้บ้างโอ้โหเอาขอแค่เป้านี้แล้วกันนะ 0.31 นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเป้าสำคัญที่ผมว่าถ้ามันจะลงนะมันมีโอกาสลงมาแถวๆนี้ได้นะครับซึ่งก็เป็นแถวโซนๆถ้าใครเล่นแนวรับแนวต้านนะครับก็จะ เป็นเส้นมาเป็นอยู่ในโซนประมาณตรงนี้นะครับคือลงมาแถวนี้ไซด์เวย์ยึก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 อาจขึ้นต่ออย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ทีนี้นะครับ ในตอนนี้นะก็ผมเองขออนุญาตดูไปใน time frame ย่อยนิดนึงครับ ของผมนะครับก็ถ้าสไตล์ผมเองเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดอิทธิพลนะ ตีตามเทรนแบบชัวร์ๆเป๊ะๆนะ เป๊ะๆเนี่ยตรงนี้นะครับก็ถ้ามันไม่ได้ไหลต่ำกว่าตัว trend line เส้นนี้นะครับไม่ได้วกกลับลงมาแล้วก็แทงทะลุลงไปเนี่ย ผมก็จะยังถือต่อนะครับแต่ถ้า มันหลุดลงไปนะครับตรงนี้เนี่ยมันเพิ่งพ้นมานิดหน่อยนะครับ มันลูดลงมานะครับ ทะลุตรงไหนนะตรงนั้นเป็นจุด cut ของผมเลยนะครับอันนี้นะโดยส่วนตัวจะใช้วิธีนี้นะครับ สำหรับการ break trend line ขึ้นมา เพราะบางทีนะครับ เบรกขึ้นมานะแม่งหลอกเว้ยมันลงต่อนะอย่างที่ว่าไปนะครับ บางอันแค่ pull back นะครับมาชนแล้วบินเลยอันนี้ก็มีสิทธิ์เป็นอย่างนั้นนะครับก็ถ้าเมื่อไหร่ ปิดแท่ง day นะครับแล้วก็ break trend line หล่นลงมาเนี่ย อันนี้เนี่ยก็จะต้องออกทันทีนะผมมองว่าหมดทิศนะครับที่มันจะขึ้นต่อนะครับ ก็จะเป็นมองลงไปตามเทรนด์ในช่วงระยะนี้นะครับแต่เป็นว่านะครับตอนนี้เนี่ยมันเบรกไปแล้วนะครับก็รอลุ้นก่อนนะครับว่ามันจะขึ้นไปเลยถ้าใครเล่นตาม MACD Cross ตรงนี้มัน cross แล้วนะครับแต่ว่า MACD Cross เนี่ย ถ้ามันยังอยู่ใต้น้ำเนี่ยบางทีมันบุกกลับมาอย่างเงี้ยนะมันแบบแม่ง U-turn อ่ะ U-turn มาเนี่ยก็ไปเจอกันอีกทีก็ 0.31 นะครับ นี้มุมมองผมนะครับแต่แบบว่าโอ้โหลงไส้แตกจริงๆนะขึ้นไป 1.3 นะครับลงมา 0.3 นี่คือแบบเฮ้ยหายไปดอลนึงเลยนะเหรียญนึงหายไป30 บาทนี้บ้าไปแล้วนะครับถ้าตีตามแนวนี้เนี่ยก็อยู่ในโซนนี้แหละนะครับเพื่อน ลองดูกันนะครับ RXD เนี่ยก็ยังอยู่ในแนวเรียกว่าเป็นแนวรับนะครับแนวรับเนี่ยก็แนวรับสำคัญก็จะอยู่แถว 0.0017 นะครับตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้หลุดอะไรลงมานะครับตัวนี้นะก็ยังมองทิศทางนะครับ ว่ามีโอกาสขึ้นได้นะตัวนี้นะเพราะว่าระยะเวลาเนี่ยมันวิ่งมายาวนานแล้วนะครับแล้วก็ตัว Sto ของ Time Frame Week นะครับ เนี่ยมันจิ้มลงมาแบบโอ้ยโคตรต่ำเลยนะครับอยู่ที่878นะครับก็เรียกว่ามีโอกาสนะที่มันจะ วิ่งกลับคืนขึ้นไปนะครับแต่ทีนี้มามอง timing นะครับ timing เนี่ยผมมองว่ามันยังไม่ถึงเวลานะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณสักเดือนหน้าหรือเดือนพฤศจิกนะครับมันถึงจะเริ่มวิ่งนะครับอันนี้อาจจะ sideway down ไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาก็โดนทุบต่อขึ้นมาโดนทุบต่อไปเรื่อยๆนะครับผมมองในภาพใหญ่ๆนะครับยังมองเป็นสถานะขึ้นประมาณอย่างนั้นนะครับแต่ว่าทีนี้นะครับถ้าเกิดมามองในโซนนี้เนี่ย ต่ำแล้วไหมก็คือผมถือว่าตรงนี้ต่ำแล้วนะครับก็เป็นโซนรับโซนล่างๆนะครับถ้าเกิดมันแทงหล่นลงมาตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับตัวนี้ RXD นะ ซึ่งตอนนี้ผมเอง ไม่ได้ขุดไอ้ตัวนี้แล้วนะครับ เพราะว่าสู้ไม่ไหวนะครับ กราฟมันจริงๆ ถ้าเกิดมองในความแบบความวิ่งของมันนะ ถ้าเกิดคิดว่ามันยังกลับไปได้เนี่ย ก็คือมีโอกาสวิ่งกลับไป 1 เด้งนะครับ ในโซนตรงนี้นะครับ 1 เด้งก็คือ 0.17 เนี่ยวิ่งไป 0.34 เนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ก็คือขุดไว้เนี่ย ถ้าเกิดไม่คิดอะไรมากนะ ขุดไปโซนนี้นะครับ แล้วก็รอมันวิ่งกลับคืนขึ้นไปเนี่ยก็เฮ้ยน่าสนใจเลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็ใครที่เป็นสายขุดอยากจะขุดตัวนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ กินไฟน้อยนะครับ แล้วก็คือแบบขุดมึนๆทิ้งไว้ได้อยู่นะครับอ่ะ Ergo นะครับ Ergo นี่แบบโอ้หมดหวังนะครับ ก็เป็นไปอย่างที่คิดไว้นะครับ ก็คือมันหลุดเรียกว่ามันเนี่ยเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ มันหลุด low เก่าไปแล้วนะครับ low เก่าก็คืออยู่ที่ 1.1 นะครับ ตรงนี้เนี่ย ตอนนี้ก็กลับมาสะสมอยู่แถว 1 ดอลนะครับโอ้แบบยื้อไว้นะไม่ไหลหลุด 1 ดอลนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ time frame day เนี่ย RSI จิ้มต่ำแล้วนะครับ ก็คือ overbought เอ้ย oversold เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ เริ่มแบบน่าสนใจขึ้นมาเล็กๆนะครับ มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดมองในภาพคลื่นตรงนี้นะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะต้องมีแทงเป็นเข็มลงมาอีกสักหนึ่งเข็มนะครับ ตัวนี้นะน่าจะหลุด1ดอล ตัวเนี้ยถึงจะน่าสนใจนะครับ ผมมองแบบเกาๆนะครับ ว่ามันควรจะต้องหลุดอีกสักหนึ่งขยักแล้ววะ ในเวลาอันไม่นานนี้นะครับ เนี่ยนะ จึ๊ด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 ปึ๊บไอ อีฟึบนี้แหละนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ อาจจะต้องมาตั้ง alert ไว้หน่อยนะครับ ถ้าเกิดมันหลุด ต่ำกว่า 1 ดอลนะครับ ผมวางไว้ตรงนี้เลยนะ เอาแบบ 0.9 99 9996ตรงนี้นะ ถ้าหลุดตึ้งนะ ให้มันเด้งเตือนสักนิดนึงนะครับ ว่า เฮ้ยหันมาสนใจพี่ Ergo เราหน่อย โอเค ประมาณนี้นะครับ Ergo ยังมองลงอยู่นะครับโหลงจนไส้แตกเลยนะครับนี่นะ แถมเวลาเนี่ยโอ้นานมากแล้วนะที่มันไม่ขึ้นมาเลยนะครับ ถัดมานะครับ เป็นตัว ETC นะครับ โอ้จริงๆกราฟพวกกลุ่มพวกนี้นะครับผมว่ามันลักหลับได้นะครับ ลักหลับเนี่ยก็คือบทจะพุ่งเนี่ย มันจะพุ่งจูดๆขึ้นไปแบบงงๆ เฮ้ยมันมาแล้วเหรอเนี่ย เพื่อลองดูในอดีตนะครับ อันนี้เนี่ยพักตัวค่อนข้างนานเนาะ ETC เนี่ย คือเรียกว่าหลับยาวเลยนะครับ กินเวลาผมตีแบบ คร่าวๆนะ เอาแถวยอดตรงนี้แล้วกันเนาะ คือหลับไป3ปีนะ3ปีมีหนหนึ่ง เดี๋ยวเราลองลากตรงนี้มานะ อีกนู่นน่ะ ปีหน้านะครับอุ้ยก็ timing หลัง halving ของ Bitcoin พอดีนะครับ มีสิทธิ์นะครับที่ ETC นะจะค่อยๆ ขยับตัวจึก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 อย่างนี้นะ โอ้โห นี่แค่คิดนี่ก็รวยแล้วนะครับ <laughs> อ่ะไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้จริงๆหรือเปล่านะในอนาคตนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ใน ฐานสะสมแล้วกันนะครับเมื่อก็มันอาจจะแกว่งอยู่ในโซนสักอยู่ในโซน 10 ดอลแถวๆโซนนี้นะครับ อาจจะแกว่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็รอดูจังหวะอีกทีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอาการที่ตัว RSI ยก low นะครับ เมื่อไหร่นะก็เมื่อนั้นเลยนะครับ น่าจะมีข่าวดีนะครับ ว่าในช่วงใกล้ๆช่วงนี้เนี่ย ผมว่ามันจะทำคลื่นคล้ายๆตรงนี้นะครับ ยึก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  นะครับ ปุ๊บอาจจะมียกสูงขึ้นมาแล้วทุบลงกลับอีกทีนึงประมาณนี้นะ ก็รอดูกันนะครับว่ารูปแบบจะเป็นแบบไหนนะครับนี้ผมก็ยังคิดว่าตัวนี้มีโอกาสขึ้นนะครับ มีโอกาสขึ้น ลิ้นพันกันเลย LTC นะครับ LTC เหรียญนี้เนี่ยก็ไม่ได้ดูมาก่อนนะครับ ตัวนี้นะ ดูกันสดๆกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ถ้ามุมมองผมนะครับ มันจะต้องมี วิ่งขึ้นระวะเนี่ย ตรงนี้นะครับ รอดูนะครับว่า break trend line เมื่อไหร่นะครับ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เนี่ยตัวนี้ผมว่ามันจบคลื่น B แล้ว มันต้องมีคลื่น C ที่วิ่งขึ้นอีกสักดอกหนึ่งไปสูงขนาดไหน อันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมยังอินอยู่นะว่ามันยังแบบมันต้องไปต่อก่อนเปล่าวะ <laughs> อันนี้นะแล้วก็ค่อยรูดกลับลงมา ทีนี้มาดู time frame day นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในแนวรับในโซนเดิมนะครับ ถ้ามันลงกลับมานะครับ ก็มีสิทธิ์นะครับที่ RSI มันจะกระดอนลงนะครับ ตรงนี้เนี่ย RSI Sto กับ RSI ใน time frame week นะครับ มันอยู่ในโซนที่ต่ำแล้วนะครับ แต่ก็อาจจะมีต่ำกว่านี้ได้ เพราะว่า time frame month เนี่ย Sto ของมันเนี่ยอาจจะกลับลงมา oversold นะครับเนี่ยนะ ก็คือเส้นสีฟ้านะครับเนี่ยนะ สีฟ้าก็คือ RSI เอ้ย Sto ของ time frame month อาจจะอยากกลับลงมาจิ้มนะครับ ถ้ามันลงมาจิ้มเนี่ย ไปเจอกันที่เอาเป็น 40 ดอลไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือลงมาแถวแนวรับเดิมนะครับ ในโซนตรงนี้นะ โซน 40 ดอล อาจจะเด้งลงมาอย่างนี้นะครับ มีสิทธิ์เป็นไปได้ แต่ถ้ามันจะขึ้นเลยนะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันฟังแล้วก็จะงงๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือมัน retest กลับลงมาเนี่ยอยู่ที่ในโซน 0.618 อยู่นะครับ ก็เรียกว่าเป็นโซนรับใหญ่นะครับ ตัวนี้เนี่ยคนมาแบบออกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อาจจะมีสิทธิ์เด้งขึ้นไปได้สักหน่อย แล้วก็อาจจะลงต่อเป็นไปได้นะครับนี่นะ LTC ก็ยังมองสถานะคลื่นเนี่ย ผมยังแบบ ดูแล้วก็คิดว่านะ คล้ายๆ Bitcoin อยู่นะเนี่ยคือแบบว่า พอแค่นี้แล้วนะเราบินได้เลยนะครับ อันนี้นะ อ่ะก็คือเรามารับอยู่ในโซนตรงนี้เนี่ยไม่น่าเกลียดมากนะครับ แต่มีสิทธิ์นะครับทำใจไว้ก่อนนะว่ามันอาจจะมีสิทธิ์รูดกลับลงมาแถวๆ40 ดอลได้นะครับ อันนี้นะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าดูทิศทางแล้วมันแบบ มันจะหลุดแล้วจะหลุด 57 แล้วเนี่ยก็คืออาจจะต้องคัดออกมาก่อนนะครับ มารอรับแถวๆนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ส่วนใครขุดแล้วมีเหรียญอยู่นะครับ ก็ตรงนี้ ไม่น่าขายเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็แนะนำว่าไปรอขายนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ กลับไปขายที่ประมาณ100 ดอลเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดนะครับ หรือใครหวังยาวนะครับ ก็ขุดยิงยาวไว้เลยนะครับ เนี่ยสถานคลื่นบางทีมันอาจจะทำคล้ายๆโซนตรงนี้นะครับ sideway down ไปเรื่อยนะครับ ให้เราใจเสียนะครับ เสร็จแล้วก็เมื่อจังหวะเหมาะสมนะครับ อาจจะเป็น ต้นปีหน้าหรือกลางปีหน้านะครับ มันอาจจะบินขึ้นไปนะครับ กลับไปสู่300 ดอลก็ได้นะครับ หรืออาจจะบินนะครับ ทะลุ high เดิมนะครับ เนี่ยนะ มองแบบกาวแบบชุดใหญ่เลยนะครับ ก็เป็น 1 A B C บิน โอ้ยถ้าเป็นรูปแบบนี้จริงๆนะครับ ก็ บินได้ไกลนะครับ เพราะว่ามันสะสมพลังมายาวนานนะครับ แล้วก็ คือ บางทีปะทุเนี่ยพลุแตกเลยนะครับ อันนี้นะ ยังไม่เคยลองตีนะครับ ว่า มันจะเป็นประมาณไหนได้บ้าง ประมาณนี้นะ ก็600 ดอลโอ้ ถ้าบินขึ้นไปได้จริงๆนะ มีข่าวใหม่ AI จับมือกันกับคริปโตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ ก็คริปโตไปเอามาใช้เกี่ยวกับ AI ด้วย โลกของอนาคตจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยนะครับ อาจจะมีสิทธิ์นะครับไป600 หรือ 1,000 ดอลลาร์นะครับ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ โอเค คลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ เหลือพวก Dogecoin อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอยู่ในภาวะสะสมเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็ อาจจะต้องใช้เวลานะครับ timing เนี่ยผมว่าก็ต้องเป็นปีหน้านะครับ ที่มันจะวิ่งได้แบบค่อนข้างไกลนะครับ ใครที่เล่นเป็นภาพใหญ่นะ โซนนี้สะสมไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วดีกว่านะครับก็มันก็เริ่มยาวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องไปทำงานแล้วด้วย โอเค ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครที่มีความเห็นแตกต่างอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้ว ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ